เหล้าเหรอ
กิน
ครบพี่เย็นได้ไง
ยังไม่ถึงเวลากิน
น้องไม่เก็บศพกู
เราไม่เก็บศพ
เพราะว่าโอ้ย
เนี่ยแบบ
เอาแตะภาพแล้วเขาเอาแตะภาพก่อนเนาะ
ตำซั่ว
แก
ตำน้องเด็กยั่วแม่
อยากซั่วก็ได้
กูก็เข้าใจเขามายัวของมึง
เขาเอิ้นอีหยังวะ
กุกกุก
เขา
บักกอก
บ่แม่นมันบ่มีมดแดงคือบ้านเฮาแหม่ดีๆขาวไว้
มันไม่ต่างกันกับพี่เลยเนาะ
ยังดีเลย
ไม่งั้นมันเป็นพี่เพื่อนพี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลือกอีหยังยากเลย
เออเฮ็ดได้
เนาะปล่อยให้หมดแดง
ใส่ลงเกลียว
สิกล้าเฮ็ดอยู่คนเดียว
รู้แล้วเนาะซู
แต่กูก็มากินคนเดียวหรอกนะ
มันเดียว
โอ้ยเที่ยวเที่ยว
เพิ่มก็ได้น้อยๆจานเดียวก็พอแล้ว
เออพี่อันเฮ็ดได้ค่ะนะไหวนะ
โอ้ยกันนั่นเลยใส่เข้าไป
เอาอันนี้ลงใส่น้ำหน่อยเดี๋ยวพี่จะล้าง
เออ ไปขนาดมึงนึกว่าไม่เห็นกินเนาะ
ใส่นิดนึง
เอาไปครึ่งนึงแล้วก็ไปล้าง
พอแล้ว
เอาตะแกรงในตัวไปล้าง
กันแล้วครับ ผมจะเอาถ้วยว่างไว้
เออ
อันนี้ก็เยอะแล้ว
ก็จะแกงให้หน่อยใส่แล้วพี่ให้หน่อยก็ได้
เอาไปอีก
ปลาใหญ่
เดี๋ยวบีบไหมเดี๋ยวบีบไหม
มันสิแง่เลยใส่หลาย
นะแม่พี่พูดเล่นเฉยๆเขาไปคุยเราไม่ดี
เลี้ยงไปไอ้หนูไปลงด้วยเออ
กูหาแล้วเปลี่ยนเนาะตุ้มเรียนอะไร
นี่ในปลาดิบ
ที่รถตู้ไปโดเนาะพี่อัน
ไปใส่
เที่ยวทะเล
ใส่ล่ะ
โบรู้
ทะเลมันหลายนะ
ไม่รู้
ต้องบอกเจาะจงพร้อม
เอาทียูไม่ตูนะ
ไม่รู้โอป้าจะพาไปไหน โอป้านี่นะเท่าแก่ใช่
ต้องโทรไปจองก่อน
ใช่ใช่แกก็ทำอย่างนั้นแหละ
บอกพวกพี่ล่วงหน้า
เขาพาไป
บอกพวกพี่ล่วงหน้าแล้วก็เขาที่อยู่มาด้วยนะเดี๋ยวพวกพี่ขี่รถตามไป
ๆหาเองกินเอง
อันนี้มึงดีว่ะอ้วนดีว่ะ
แม่ครับเขาไป
ขอบคุณครับไม่ได้
ยังเขาเปิดได้ไหมนั่น
มื้อหนึ่งมากินอะไรเนี่ยอร่อยมากมากดูกาความดูกากว่าแล้วเกลือแต่ว่ามันจะมากินตามมัน
เอานั่น
กินอันนั้นไปว่ามันนี่ก็นี่ครับผลลัพธ์มันเป็นไง
เด็กเด็กมันยังมันยัง